ลำดับถัดไปครับทุกท่านจะเป็นการนำเสนอข้อมูลหลักการ และก็รายละเอียดร่างประกาศคธอ.เรื่องลักษณะของการให้บริการแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ไม่ต้องแจ้งให้สำนักงานทราบก่อนการประกอบธุรกิจนะครับก็เรามีวิทยากรตอนนี้ 3 ท่าน ท่านแรกคือคุณพลอยเจริญสม ผู้ช่วยผู้อำนวยการ ETDA นะครับคุณสุภจิตราลาหวัฒนพินโย เจ้าหน้าที่บริหารอาวุโสศูนย์พัฒนากฎหมาย ETDA และก็คุณจักรพันธ์ผิวงามเจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนากฎหมายจากทาง ETDA เช่นเดียวกัน ขออนุญาตส่งเวทีต่อให้กับทางวิทยากรทั้ง 3 ท่าน ว่าด้วยเรื่องของกฎหมายร่างกฎหมายฉบับนี้ครับเชิญครับร่างประกาศฉบับนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ สำหรับตัวร่างประกาศฉบับที่ 2 ที่เราจะพูดถึงกันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นร่างประกาศคณะกรรมการธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เรื่องลักษณะการให้บริการแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ไม่ต้องแจ้งให้สำนักงานทราบก่อนการประกอบธุรกิจนะครับ ก็ วัตถุประสงค์ของตัวร่างประกาศฉบับนี้ครับก็เพื่อกำหนดลักษณะของการให้บริการแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ไม่ต้องแจ้งให้สำนักงานทราบก่อนการประกอบธุรกิจนะครับ โดยเราจะต้องคำนึงถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการประกอบธุรกิจ ความเหมาะสมในการควบคุมดูแล แล้วก็การป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากผลกระทบดังกล่าวนะครับ โดยตัวร่างประกาศฉบับนี้ครับก็จะอาศัยอำนาจตามมาตรา 8 วรรค 3 ของพระราชกฤษฎีกาการประกอบธุรกิจบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ต้องแจ้งให้ทราบนะครับ สำหรับตัว บริการที่เข้าลักษณะของการ ของประกาศฉบับนี้นะครับ ผลที่จะเกิดขึ้นกับบริการดังกล่าวเนี่ยก็คือ ไม่ได้อยู่ในบริการที่ต้องแจ้งให้สำนักงานทราบก่อนการประกอบธุรกิจนะครับ มีเพียงการแจ้งข้อมูลรายการโดยย่อกับทาง ETDA เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะไม่ได้มีหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในหมวด 2 ของพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ครับ โดยหลักการของตัว ร่างประกาศฉบับนี้นะครับ ก็จะกำหนดลักษณะของตัวบริการที่ไม่ต้องแจ้งให้สำนักงานทราบ พร้อมกับ เงื่อนไขของตัวลักษณะบริการก็คือ ในส่วนแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวเว็บไซต์ขององค์กรหรือบริษัทที่มีตัวเว็บบอร์ด หรือว่ากระทู้ที่เป็นช่องทางให้ตัวผู้ใช้บริการเนี่ยสามารถสอบถาม หรือว่าเป็นช่องทางการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ใช้บริการนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวบริการลักษณะที่2นะครับจะเป็นตัวบริการ Hyperlink หรือว่าแบนเนอร์ที่มีการแสดงลิงก์หรือว่าตำแหน่งที่อยู่ของข้อมูลนะครับไปยังเว็บไซต์อื่น โดยเราก็ได้กำหนดตัวมาตรการควบคุมดูแลที่ เล็งเห็นว่าสำหรับตัวบริการทั้ง 2 บริการนะครับ ควรจะมีก็คือ ตัวสำหรับตัวบริการเว็บบอร์ดเนี่ยก็จะเป็นการควบคุมดูแลให้มีการใช้บริการเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดก็คือ ให้มีการใช้ตัวบริการเว็บบอร์ดนะครับเป็นเพื่อเป็นช่องทางการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ใช้บริการครับส่วนในตัวที่ 2 ตัวบริการที่มีลักษณะเป็น hyperlink หรือว่าแบนเนอร์ครับก็จะเป็นการควบคุมดูแลแล้วก็ดำเนินการกับลิงก์หรือว่า hyperlink เนี่ยที่เข้าข่ายผิดกฎหมายครับ โดยตัวประกาศฉบับนี้ครับก็จะกำหนดระยะเวลาบังคับใช้เป็น sunset clause ก็คือกำหนดระยะเวลาในการ ยกเว้นตัวบริการนะครับ1ปีนับแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับแล้วก็ ในส่วนของการยกเว้นเป็น sunset clause เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งก็คือเพื่อประเมินผลของการยกเว้นแล้วก็ พิจารณาในเรื่องของการควบคุมดูแลที่บริการทั้ง2ลักษณะเนี่ยว่ามีการควบคุมดูแลอย่างเหมาะสมในเรื่องของการทำให้ตัวบริการเว็บบอร์ดเป็นเพื่อการสอบถามปัญหา หรือว่าให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ใช้บริการกับเรื่องของการควบคุมดูแลหรือว่าดำเนินการกับลิงก์ที่เข้าข่ายผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับ ในส่วนถัดไปครับเรา ตามที่ได้เกริ่นไว้ตอนต้นนะครับว่าประกาศฉบับนี้คำนึงถึงตัวผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการประกอบธุรกิจความเหมาะสมในการควบคุมดูแลแล้วก็การป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นจากผลกระทบดังกล่าวนะครับในส่วนของตัว บริการเว็บบอร์ดก็คือเป็นเดิมเนี่ยครับจะเป็นบริการที่เป็นลักษณะเหมือนเป็น e-service นะครับเป็นบริการที่ผู้ประกอบธุรกิจให้บริการผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของตัวเองโดยตรงแล้วก็มีลักษณะของการให้บริการเว็บบอร์ด ภายใต้เว็บไซต์นั้นนะครับก็ในส่วนนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับตัวบริการเว็บบอร์ดที่เป็น บริการเว็บบอร์ดที่เป็นบริการหลักนะครับ ในเรื่องของผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการประกอบธุรกิจนะครับในส่วนของตัวบริการเว็บบอร์ดก็คืออาจจะมีการโพสต์ขายของหรือว่าการโพสต์โฆษณาที่เข้าข่ายผิดกฎหมายบนบริการเว็บบอร์ดเกิดขึ้นได้หรือว่ารวมไปถึงเรื่องของการมี phishing หรือมัลแวร์แปะขึ้นบนบริการเว็บบอร์ดของเว็บไซต์หรือองค์กรหลักนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวบริการ Hyperlink หรือ Banner เนี่ยครับตัวเนื้อหาของ Banner เนี่ยก็อาจจะมีเนื้อหาที่ เข้าข่ายผิดกฎหมายหรือนำไปสู่เว็บไซต์ที่เข้าข่ายผิดกฎหมายหรือรวมถึงไปเรื่องของการที่มี phishing หรือ malware เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนถัดไปก็จะเป็นเรื่องความเหมาะสมในการควบคุมดูแล ในบริการเว็บบอร์ดนะครับการควบคุมดูแลโดยผู้ให้บริการนะครับ ก็จะเป็นการควบคุมดูแลให้การใช้บริการเว็บบอร์ดเนี่ยเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการให้บริการคือเป็นบริการเพื่อ ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ใช้บริการหรือว่าให้ผู้ใช้บริการสามารถสอบถามปัญหาเกี่ยวกับตัวบริการ เว็บไซต์หลักหรือว่าเว็บไซต์ขององค์กร ได้นะครับ แล้วก็ส่วนในส่วนของตัว Hyperlink เนี่ยก็จะเป็นการควบคุมดูแลโดย ผู้ประกอบธุรกิจหรือว่าตัวผู้ให้บริการเว็บไซต์เนี่ยเพื่อ ไม่ให้มีการเผยแพร่ลิงก์ หรือตำแหน่งที่ตั้งของข้อมูลที่เข้าข่ายผิดกฎหมายได้ครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเรื่องของการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากผลกระทบดังกล่าวนะครับก็คือ จะสอดคล้องกับเรื่องความเหมาะสมในการควบคุมดูแลก็คือการกำหนดให้มีมาตรการป้องกัน สำหรับเว็บบอร์ดเพื่อให้การใช้บริการเว็บบอร์ดเนี่ยครับเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของตัวบริการก็คือเป็นช่องทางการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ใช้บริการแล้วก็ควบคุมดูแลไม่ให้มีการนำเว็บบอร์ดเนี่ยไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์อื่นนะครับ ในส่วนของการ ดูแลเรื่อง Hyperlink กับ Banner ครับก็อาจจะมีมาตรการการควบคุมดูแลเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินการกับ Hyperlink หรือว่า Banner ที่เข้าข่ายผิดกฎหมายครับ ในส่วนถัดไปครับก็จะเป็นรูปแบบของบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลที่จะ เป็นลักษณะของบริการที่ไม่ต้องแจ้งให้สำนักงานทราบก่อนการประกอบธุรกิจนะครับคือเดิมจากภาพทางซ้ายเนี่ยครับจะเห็นว่าในวง เส้นประสีน้ำเงินเนี่ยครับ จะเห็นว่าโดยบริการปกติของตัวเว็บไซต์หลักขององค์กรนะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนบริการ e-service ที่ผู้ประกอบธุรกิจหรือเจ้าของเว็บไซต์ครับเขาให้บริการแก่ผู้ใช้บริการเพียงคนเดียวนะครับแล้วก็ให้บริการด้วยตัวเองบนเว็บไซต์หรือว่าบริการนั้นครับในการอาจจะเป็นการเสนอสินค้า เสนอขายสินค้าบริการหรือว่าเสนอเนื้อหาแก่ผู้ใช้บริการโดยตรงนะครับแต่พอมีบริการเพิ่มขึ้นมาในบริการทางด้านขวามือนะครับที่จะอาจจะเป็นบริการเว็บบอร์ดหรือว่า บริการ Hyperlink หรือ Banner ซึ่งเป็นลักษณะที่เรากำหนดไว้ในร่างประกาศคธอ.ฉบับนี้นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะทำให้มีการเสนอบริการ ที่อาจจะทำให้ตัวผู้ใช้บริการเนี่ยเขาสามารถไปเชื่อมต่อกับผู้ใช้บริการรายอื่นบน บริการ2บริการลักษณะนั้นได้ครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของตัว ลักษณะของบริการแพลตฟอร์มดิจิตอลที่ไม่ต้องแจ้งให้สำนักงานทราบครับ ในส่วนถัดไปก็จะเป็นตัวอย่างของลักษณะของบริการเว็บบอร์ดนะครับที่เป็นช่องทางการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ใช้บริการสำหรับสอบถามปัญหาหรือข้อมูลเกี่ยวกับการให้บริการแพลตฟอร์มดิจิตอลดังกล่าวนะครับก็ลักษณะก็คือ คล้ายๆกับภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ตัวบริการเนี่ยเป็นบริการ e-service ที่ให้บริการแก่ผู้ใช้บริการโดยตรงแต่พอมีลักษณะของตัวเว็บบอร์ดที่เป็นช่องทางการให้ความช่วยเหลือขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้ตัวผู้ใช้บริการเนี่ยเขาสามารถที่จะไปเชื่อมต่อกันกับตัวผู้ใช้บริการอีกรายหนึ่งได้ซึ่งก็จะทำให้ตกอยู่ภายใต้ตัว นิยามบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลตามมาตรา 3 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ บริการถัดไปครับลักษณะที่ 2 ก็จะเป็นลักษณะของการแสดงลิงก์หรือว่า Hyperlink Banner นะครับเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หรือว่าบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลอื่นก็คือเดิมก็เป็นลักษณะของการที่ผู้ให้บริการเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันเนี่ย ให้บริการกับผู้ใช้บริการเองโดยตรงแต่พอมีลักษณะของ การมี Hyperlink ตามตัวอย่างทางด้านขวามือนะครับ ก็ ผู้ใช้บริการเนี่ยก็สามารถที่จะไปเชื่อมต่อกับผู้ใช้บริการที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์หรือว่าบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลอื่นเนี่ยบนบริการ e-service นั้นได้ครับผม ครับในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นคำถามที่อาจจะอยากสอบถามกับทางผู้เข้าร่วมประชุมในวันนี้นะครับในคำถามแรกครับก็อยากจะถามว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่กับการที่กำหนดให้บริการเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่มีไว้เพื่อเสนอสินค้าหรือบริการของเจ้าของบริการเท่านั้นแต่มีการให้บริการเว็บบอร์ดที่ใช้เพื่อเป็นช่องทางการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ใช้บริการสำหรับสอบถามปัญหาหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับการใช้บริการผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันดังกล่าวนะครับ เป็นบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ไม่ต้องแจ้งให้สำนักงานทราบก่อนการประกอบธุรกิจ ในส่วนคำถามที่ 2 ก็เป็นส่วนคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่กับการกำหนดให้ตัวบริการเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่มีไว้เพื่อเสนอขายสินค้าหรือบริการของเจ้าของบริการเท่านั้น แต่มีการให้บริการแสดงลิงก์หรือว่าตำแหน่งที่อยู่ของข้อมูลหรือว่าตัว Hyperlink หรือ Banner นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้บริการในการเข้าถึงเว็บไซต์หรือบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลอื่น เป็นบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ไม่ต้องแจ้งให้สำนักงานทราบก่อนการประกอบธุรกิจ แล้วก็ในส่วนคำถามที่ 3 ก็คือท่านเห็นด้วยกับการกำหนดให้ร่างประกาศฉบับนี้ครับมีผลบังคับใช้เป็นระยะเวลา 1 ปีหรือไม่ครับ แล้วก็ในส่วนคำถามที่ 4 ก็จะเป็นความคิดเห็นเพิ่มเติมอื่น ๆ ที่ ถ้าหากในที่ประชุมมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถให้ความคิดเห็นเพิ่มเติมได้ครับ ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับให้ทางผู้ช่วยผู้อำนวยการ ETDA คุณพลอยเจริญสมเนี่ยกล่าวทักทายแล้วก็wrap up แล้วก็พูดถึงสรุปเนี่ยของงานวันนี้ แล้วก็ได้พูดคุยเล็กน้อยกับทุก ๆ ท่านที่มาเข้าร่วมประชุมในวันนี้ครับ ขอเชิญครับ
ค่ะจริงๆทางทีมงานก็อยากจะฟังความเห็นเยอะๆนะคะเพราะเราก็เข้าใจว่า มีผู้ประกอบธุรกิจที่ให้ความสนใจเยอะนะคะแล้วก็เกณฑ์เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องใหม่นะคะที่เราก็อยากจะได้รับ feedback นะดังนั้นการทำงานเรื่องนี้นะคะเรามี list กฎหมายลำดับรองที่พรดเขียนไว้ว่าเราต้องออกหลายตัวนะคะแต่ว่าคำว่าหลายตัวเนี่ยเราก็อยากจะทำให้ทุกตัวเนี่ยถึงท่าน แบบนี้นะคะทุกคนได้มา hearing ได้มาฟังได้มาสอบถามกันอย่างลงรายละเอียดของแต่ละฉบับนะคะดังนั้นในสไลด์ที่ท่านเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นไทม์ไลน์ที่เราเตรียมจะจัด รับฟังความคิดเห็นของร่างประกาศที่จะออกนะคะแต่ว่าวันนี้มาฟังแล้วนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือว่าอยากได้ feedback ด้วยนะคะ feedback ที่เราอยากได้เนี่ยเราเตรียมช่องทางไว้เพื่อให้เป็นช่องทางเดียวในการที่จะรับความเห็นนะคะก็คือระบบ ความระบบรอ
.go.th ครับ
ระบบกลางทางกฎหมายนะคะที่เราก็เอาตัวร่างเนี่ยไปใส่ไว้แล้วก็ท่านสามารถที่จะให้ความเห็นมาในช่องทางนั้นได้นะคะแล้วก็ช่วงเวลาเนี่ยเราก็ให้ถึง
ครับ
5 เมษายนนะคะก็ประมาณ 1 เดือนนะคะเพื่อให้ได้ให้ความเห็นอย่างครบถ้วนนะคะก็อันนี้ก็จะฝากให้ทุกท่านช่วย feedback ให้กับทางเราหน่อยนะคะเพราะเราก็อยากทำให้เกณฑ์มันตอบ ทุกกลุ่มนะคะกลุ่มทั้งผู้บริโภคเอ่ยกลุ่มทั้งผู้ประกอบการเอ่ยทำยังไงให้มัน balance ได้ทุกกลุ่มนะคะก็ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ
ถ้าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ต้องการจะศึกษาดูแลรายละเอียดกฎหมายทุกฉบับของแพลตฟอร์มดิจิทัล ก็สามารถไปดูได้เลยครับ ที่เว็บไซต์ www.etda.or.th นะครับเราได้รวบรวมทุกอย่างไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท้ายสุดครับผมขออนุญาตนะครับ ขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขออนุญาตปิดการประชุมแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมฟิลปรัชญาระเอก พิธีกรในวันนี้ขอขอบคุณทุกท่าน